ครับผมสวัสดีครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่เจ็ดแล้วเนาะพี่น้องเนาะวันที่เจ็ดธันวาคมนะครับผมเนาะ แล้วก็ตรงกับวันอาทิตย์นะครับผม อ่าหลายๆท่านก็อาจจะหยุดนะครับผมเนาะก็อย่าลืมเด้อไปซื้อกับแกล้มนะครับผมกับข้าวกับเหล้ากับน้ำได้เบิดทุกอย่างซุแนวนะครับผมสรพรรณขั้นเทพต้มแซ่บนะครับสำหรับมื้อนี้ก็อ่าเจอกันที่ตลาดเรือพระร่วงถนนเทียนทะเลซอยยี่สิบหกนะครับผมเนาะเจอกันแน่นอนทุกวันอาทิตย์ครับผมอยู่หันเนาะแล้วก็อีกสาขาอยู่ตลาดเงินเพิ่มพูนนะครับผมเป็นถนนเทียนทะเล อ่าซอยยี่สิบครับผมซอยยี่สิบกับซอยยี่สิบหกเนาะซอยยี่สิบหกจะเป็นขั้นเทพเพิ่นเนาะ ครับผมซอยยี่สิบจะเป็นสาขาสองตลาดเงินเพิ่มพูนนะครับผมเนาะอยู่หม่องเก่านะครับพี่น้องเนาะ อ่าอยู่ดีอ่า ดีหกนะครับผมอยู่หม่องเก่าครับก็ฝากไปอุดหนุนด้วยนะครับผมบ่ได้ว่าจะเป็นลาบขมต้มแซ่บลาบก้อยซอยจุมีครบหมดทุกอย่างนะครับผมเนาะ เปรี้ยวเผ็ดเค็มขมขมมักแบบใดได้หมดทุกอย่างทั้งขมทั้งส้ม นะครับผมก็ได้คือกันนะครับผมเนาะก็บอกได้ชิมได้นะครับผมติชมเอาได้ยังไงก็ฝากไปอุดหนุนด้วยนะครับผมเลือกเองนะครับอยากกินอันใดก็เลือกเองได้ทุกอย่างนะครับผมเนาะ แล้วก็สั่งลวกจิ้มแยกน้ำก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นจ้ำ จุจุก็ได้ครับผมพี่น้อง <laughs> ครับผมเนาะก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็เจอกัน นะครับที่ตลาดกันแล้วกันนะครับผมเรือพระร่วงเดี๋ยวผมจะไปเตรียมร้านไว้ท่าก็ฝากด้วยเด้อครับผมพี่น้องชาวเทียน อ่าทะเลซอยยี่สิบหกของเรานะครับผมฝากไปอุดหนุนขั้นเทพขอขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับจงในไว้เนื้อเชื่อใจให้กับเขาคำนามอาจแซ่บๆสู่อยากสู่กินผมก็ขอสัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุดแล้วก็จะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมเนาะจะเพิ่มเมนูอาหารขึ้นไปเรื่อยๆก็ฝากด้วยนะครับผมขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับฝากแชร์นำในด้วยครับผม ขอบคุณครับ เจอกันที่ครับผม